คำว่า 3,825 PV เท่ากับ 1 หน่วยนะครับ 1 หน่วยนี้เท่ากับว่าบริษัทจะแบ่งนะครับออกมาเป็น 2 แผนนะครับ 3,400 เท่ากับ 1 หน่วยนะครับเป็น balance นะครับมีทีมซ้ายและทีมขวา เริ่มต้นที่ตัวเรานะครับเป็นตำแหน่ง Gold อย่างที่ท่านพูดบอกกี้บอกว่าถ้าเราไม่สมัครถ้าเราไม่เป็นตำแหน่ง Gold เราก็ไม่สามารถที่จะรับรายได้และรางวัลต่างๆของบริษัทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่บริษัทเขาให้นะครับแต่ถ้าเกิดระบบ 1275 สร้างเงินล้านคือ 1 ตัวเราทำคุณสมบัติทด 3,825 PV นะครับก็แนะนำคนกี่คน 2 คนนะครับแนะนำคน 2 คนคือคนที่เชื่อเราใช่ไหมครับเพราะระบบนี้คือเปิดโอกาสให้กับทุกคนแต่เขาแนะนำให้เอาคนที่เอาจริงคือคัดรายชื่อมาแค่ 2 คนคำว่า1บวก2นะครับซ้าย 1 ขวา 1 ก็เท่ากับ 1,000 บาทนะครับคือชั้นที่ 1 เท่ากับ 2 คนนะครับและ องค์กรของเราคือชั้นลูกของเรานะครับเขาก็ไปได้นำคน 2 คน1บวก2เหมือนกับเรานะครับ1บวก2เหมือนกับเราฝั่งขวานะครับก็เท่ากับว่าซ้าย 2 ขวา 2 ชั้นที่2นะครับเท่ากับ4 คนเท่ากับ 2,000 บาทนะครับทุกคนนะครับในเมื่อเราก๊อปปี้กันแล้วนะครับคือไม่มันก็ต่างคนต่างบอกใช่ไหมครับ1บวก2นะครับ1บวก2 1บวก2 1บวก2ชั้นที่3ชั้นที่3นะครับ1บวก2เท่ากับเท่าไหร่ครับ8นะครับ ซ้าย4ขวา4เท่ากับ8นะครับเรารับอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับทุกคนนะเงื่อนไขเดียวกันนะครับเป็น GD นะครับด้วยระบบนะครับ1บวก2 1บวก2มาชั้นที่4นะครับ10เท่ากับ16ซ้าย8ขวา8เท่ากับเท่าไหร่ครับ 8,000 นะครับเรามาดูตรงนี้ที่ว่า1เราเริ่มต้นอยู่ที่ 7,100 บวกค่าสมัครก็เท่ากับ 7,510 บาทนะครับตรงนี้นะครับเราชั้นที่ 1 1,000 ชั้นที่ 2 2,000 ชั้นที่ 3 นี้ 4,000 และชั้นที่4 นี้ 8,000 รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ 15,000 บาทเพราะว่าเราอย่าลืมนะว่าทุกอย่างเรามีการลงทุนอันนี้คือลงทุนเป็นเถ้าแก่ต้นทุนต่ำโดยไม่เสี่ยงโดยที่งานประจำเราก็ทำไปใช่ไหมครับแต่สำหรับผมนี้คือเที่ยงวันนี้ผมจะหยุดตรงที่งานประจำเลยก็มาทำตรงนี้เป็นงานประจำเพราะเรารู้แล้วว่าถ้าระบบนี้คือเป็นการส่งต่อเป็นการส่งเสริมเพราะทุกคนทำเหมือนกันร้องเพลงเดียวกันนะครับตรงนี้แหละครับ ถ้าซ้าย16ขวา16นะครับก็รับวันละพันถึงวันละ15,000ใช่ไหมครับก็เท่ากับ32คนใช่ไหมครับเพราะที่นี่นะครับคำว่า15 หน่วยนะครับด้านซ้ายและขวานะครับก็จะมีคะแนนอยู่ที่ 3,400 คูณ 15 เท่ากับ 5,100 51,000 PV นะครับด้านซ้ายและ ด้านขวาก็ 5,100 51,000 PV เท่ากับ 15,000นะครับเท่ากับ32นะครับตรงนี้แหละครับคือระบบของเรานะครับมันก๊อปปี้กันเพราะต่างคนต่างบอกต่างคนต่างบอกใช่ไหมครับจาก ด้านซ้ายนะครับนับจาก ชั้นที่1ลงมานะครับถึงชั้นที่5นะครับ ทุกคน1บวก2 1บวก2ก็จะเพิ่มจากอะไรครับ ด้านซ้ายรวมทั้งหมดเลยครับ600หน่วยซ้ายและด้านขวาก็เช่นกันนะครับเพราะทุกคนทำเหมือนกันนะครับ600ซ้าย600ขวานี่ถ้าเป็นเงินนะครับก็เท่ากับ600,000 บาทอย่าลืมนะว่าเราลงทุนไปที่เท่าไหร่ครับตรงนี้แหละครับ ก็ขึ้นตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดคือตำแหน่ง manager นะครับและสะสมต่อไปยังไม่มีกำหนดแต่บริษัทของเรานะครับเขาก็จ่ายตามแผนแต่ระบบ1275นี้คือเราต้องกำหนดระยะเวลาใช่ไหมครับ600ซ้าย1หน่วยถึง 1,800 หน่วยซ้ายและ 1,800 หน่วยขวานะครับขึ้น director หรือผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนับสะสมต่อไปเพราะบริษัทนะครับมีแต่เพิ่มมีแต่เพิ่มถ้าทุกคนทำเหมือนกันร้องเพลงเดียวกันนะครับจาก 1,800 หน่วยซ้ายถึง 4,200 หน่วยขวานะครับก็ขึ้นตำแหน่งสูงสุดบริษัทคือตำแหน่ง President ก็เป็นเงินทั้งหมดนะครับขึ้นตำแหน่งนี้ก็4 ล้านนะครับ4 ล้าน4 แสน4,200 หน่วยซ้ายก็เป็นเงิน เท่าไหร่ครับ
4,200,000
4,200,000นะครับคือเสริมช่วงนี้นึงนะไอ้ตรงนี้เราอย่าลืมนะว่าหนึ่งเราเป็นตำแหน่งโกครั้งเดียวเราสามารถรับรายได้จากรายวันและขึ้นตำแหน่งนะครับ 4.5% นะครับของบริษัทถ้าเป็นตำแหน่งไอ้ manager director และ president นี่เขาจะแบ่งจ่ายตามส่วน 4.5% ทั่วโลกตำแหน่ง manager 1ส่วนนะครับ director 3ส่วนและ president 7ส่วนนะครับทุกตำแหน่งนะขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับมีประกันอุบัติเหตุให้ทุกตำแหน่งนะครับฟรีแล้วก็มรดกตกทอดสู่ทายาทนะครับและท่องเที่ยวต่างประเทศตรงนี้แหละครับทำให้ทุกคนนะครับอันนี้เราต้องตระหนักรู้เพราะว่ามันเป็นการที่เราลงทุนครั้งเดียวใช่ไหมครับและไม่เสี่ยงนะครับในเมื่อนะครับผมพูดตาม
โอเคขออนุญาตเสริมแป๊บนึงค่ะ ขออนุญาตเสริมนะคะ ที่พี่สำรวยพูดมาทั้งหมดคือแผนการตลาด ขออนุญาตให้ท่าน director พงษ์พัฒน์เคลียร์ระบบค่ะ1275ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะก่อนที่พี่สำรวยจะพูดหน้าต่อไป ท่าน director เคลียร์ระบบเลยค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ท่าน manager สำรวยพูดถึงแผนการตลาดไม่ใช่ระบบค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้ท่าน director เสริม
ก็คือในส่วนของ
โอเค
<coughs>
อันนี้คือแผนตลาดโอเคสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวพี่สำรวยก็พูดหน้าถัดไป
ครับ ในส่วนของที่ว่า1โกเนี่ย 3,825 PV นะครับ
เคลียร์อะไรทีละตัว
โดยระบบของเราเนี่ย1275เนี่ยครับก็จะแบ่งจริงๆแล้วเนี่ย1275คือ1ตัวเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
1ตัวเรา2ก็แนะนำคน2คนนะครับ แนะนำคน2คนแล้วก็7นี่ก็ใช้ระยะเวลาในการปิดโกหรือทำตัวให้สมบูรณ์เนี่ยปิดโกเนี่ย7วันนะครับ5เนี่ยคือรายได้5ช่องทางนะครับ5ช่องทางมาจากไหนมั่ง จากไหนมั่งก็จากคนที่ ตั้งแต่รายวันใช่ไหมครับรายวัน รายวันวันละ 1,000 วันละ 15,000 นะครับอันที่สองก็คือรายเดือนอันเนี้ยรายเดือนคือ 2% 2% นะครับ แล้วก็ลึกลงไป30ชั้นซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราพูดถึงระบบเนี่ย30ชั้นเนี่ย ก็คือถ้ารายวันมันต้อง balance ถ้ารายเดือนมันไม่ต้อง balance ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้เนี่ยครับคือ 2% ไปส่วนของที่สามก็คือรายได้ในส่วนของ ไตรมาสก็คือ 6%
MVP
MDP 4.5% นะครับแล้วก็ไตรมาส 6% นะครับแล้วก็รายปี
ท่าน
10%
ไตรมา
ไตรมาส 10%
ส 10ค่ะ รายปี6ค่ะ
นะครับ
คือวันนี้หน้านี้
จริงๆอันนี้
ยังไม่อยากให้ผ่านนะเพราะยังไม่เคลียร์เพราะเราไม่เคลียร์มันเชียร์ไม่ได้ เพราะว่าระบบ1275นี่คืออะไร1คือตัวเรา2คือ2คน2คนตีกรอบระยะเวลาภายใน7วัน เพราะว่า7คือตีกรอบการตัดสินใจปิดโกทั้งตัวเราทั้งทีมเราซ้ายขวาต้องตีกรอบระยะเวลาภายใน7วันทำให้เกิดชั้นแรก ชั้นแรกมี2คนซ้ายขวาก็คือ 1,000 บาท แล้วชั้นที่2อันนี้คือ7คือชั้นเนี่ย7คือแต่ละชั้นคือภายใน7วันชั้นแรกเนี่ยจะได้ 1,000 แล้วก็ชั้นที่2สมมติว่าชั้นแรกเนี่ยคือ A กับ B เงื่อนไขเราบอกว่าทุกคนทำเหมือนกันใช่ไหมแสดงว่าชั้นที่2 A กับ B ต้องทำเหมือนกับเราก็คือต้องไปแนะนำซ้ายขวาของเขาตีกรอบภายในระยะเวลา7วันเหมือนกันแสดงว่า7วันชั้นที่2เนี่ยมี4คนเราได้ 2,000 แล้วทุกคนทำเหมือนกันแสดงว่าอาทิตย์ที่3 2คนทำเหมือนกันแสดงว่าเกิดผลงานใช้4ขวา4เราจะได้ 4,000 แล้วทำไมข้างบนถึงมี 7,000 ชั้นที่3 4,000 ชั้นที่2 2,000 ชั้นที่1 1,000 ก็คือ 7,000 ถูกต้องไหมวันนี้เราลงทุนไป 7,550 บาทเนี่ยชั้นที่3เราได้แล้ว 7,000 ถ้าเราจะขายระบบขายอาชีพเราลงทุนผ่านระบบ 7,550 บาทชั้นที่3เกิดขึ้น 4,000 ชั้นที่2 2,000 ชั้นที่1 1,000 เนี่ยถ้าเราพูดถึงการขายอาชีพผ่านระบบเราได้ทุนคืนแล้วแล้วพอมาชั้นที่4เห็นไหมคะชั้นที่4 4คนก็ทำเหมือนกับเราก็คือ4คนก็แนะนำ2คนซ้ายขวาทำเหมือนกันคือปิดโกใช่ไหมให้เรารู้เลยว่าปิดโกทุกคนตัดสินใจภายใน7วันชั้นที่4เกิดซ้าย8ขวา8คือ 8,000 ถ้าวันนี้เราจะขายอาชีพเราต้องบอกเลยว่าเงิน 7,550 บาท1เดือนเราสามารถการันตีได้เลยได้เงินคืน 15,000 บาทนี่คือระบบถ้าเราจะขายอาชีพนะเพราะตอนนี้เรากำลังพูดถึงระบบถูกไหมคะถัดไปแล้ว8ซ้าย8ขวาทุกคนเนี่ยทำเหมือนกันแสดงว่าต่อไปก็เกิดซ้าย16ขวา16ถูกไหมคะก็จะได้ 15,000 บาทเพราะบริษัทเราจ่ายสูงสุด 15,000 บาท อันนี้มันจะโยงไปถึงไหนมันจะโยงไปถึงระบบ1258ซึ่งอัปเดตขึ้นไปก็แตกต่างเห็นไหมคะอันนี้เราต้องชี้ชัดเลยว่าการที่เขาจะฟังเงิน 7,550 บาทเราสามารถการันตีเขาได้เลยนะคะว่า1เดือนเขาได้เงินคืนกลับมา 15,000 บาทถูกต้องไหมคะนี่คือระบบ นี่คือระบบ 1275 ถ้าระบบ 1258 เนี่ยยังไม่ได้เป็นเอกสารมาแต่เราก็สามารถชี้ตรงนี้ได้เลย ถ้า 1258 มันจะเกิดทั้งหมดกี่ชั้น 6 ชั้นก็คือการตัดสินใจแต่ละชั้นภายใน 5 วัน ถ้าเรามอง 1 2 3 4 4 ชั้นเราได้ 15,000 แต่ถ้าเราตัดสินใจภายใน 5 วันเดือนนึงมีกี่วัน 30 วันเราจะเกิดทั้งหมด 6 ชั้น 6 ชั้นปุ๊บชั้นที่ 5 เราได้เท่าไหร่ 15,000 ชั้นถัดไปเราได้ 15,000 แสดงว่าถ้าเราตัดสินใจเร็วขึ้น 2 วัน เราได้เงินเพิ่มอีก 30,000 บาท โอเคไหมคะมีใครไม่เคลียร์บ้าง หน้านี้ต้องเคลียร์ก่อนนะคะ